สวัสดีครับทุกคน ผมทิวนาถครับ วันนี้ขอพามาเก็บภาพบรรยากาศกิจกรรมเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ กับการปลูกต้นอัญชันสายพันธุ์เทพรัตน์ไพลิน หกสิบสาม ที่ผมเริ่มลงมือเองจากบ้านครับ สายพันธุ์เทพรัตน์ไพลิน หกสิบสาม ดีอย่างไร หนึ่งศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งสี่สิบ ดอกสีม่วงน้ำเงินเข้ม สวยสะดุดตา ออกดอกเร็ว ดอกดก เก็บขายได้ไว โตง่าย ทนโรค เหมาะกับอากาศร้อนชื้น มีสารแอนโทไซยานินสูง บำรุงสายตาและสุขภาพ สายพันธุ์นี้ไม่ใช่แค่ปลูกไว้สวย แต่ต่อยอดเป็นรายได้เสริมได้ดีด้วยครับ ต้นกล้าที่ผมใช้วันนี้มีอายุ ยี่สิบห้า วัน เพาะไว้ในถาดหลุมครับ พื้นที่ปลูกขนาด เจ็ดสิบ เซนติเมตร หก เมตร เริ่มจากถากหญ้าให้โล่ง แล้วเข็นปุ๋ยคอกมาใส่ พรวนให้ร่วนซุยที่สุด จากนั้นก็คลุมด้วยผ้าไวนิลตัดเป็นวงกลม ให้ต้นกล้าได้มีช่องเติบโตดี พร้อมเสียบไม้กันล้ม และรดน้ำให้ชุ่มทันทีครับ เคล็ดลับการดูแล หนึ่งสี่สิบถึงสองสามสิบ รดน้ำทุกเช้าให้ดินชุ่มแต่ไม่แฉะ แสงแดดวันละหกชั่วโมงขึ้นไป ถอนหญ้าแซมแม้มีผ้าไวนิล ใช้สารชีวภาพป้องกันแมลง ตัดแต่งกิ่งเมื่อเริ่มแตกพุ่ม เพื่อให้ได้ดอกดกสม่ำเสมอดูแลไม่ยากครับ ใช้เวลาไม่นานแต่ได้ผลดีจริงๆ
ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะพาไปปลูก เก็บ และต่อยอดสู่การแปรรูปในคลิปถัดไปครับ ใครที่อยากเริ่มปลูกอัญชันเป็นงานอดิเรกหรืออาชีพเสริม ผมแนะนำสายพันธุ์เทพรัตน์ไพลิน หกสิบสาม เลยครับ ดูแลง่าย ขายได้จริง